สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าเบนจะมาทำสีผม ให้คุณลูกค้านะคะ จะทำเป็นสี เบอริน่า A สิบเอ็ด อันนี้ผมของคุณลูกค้า ก็จะเคย สระดำมาเรื่อยๆ สระดำหงอก ปิดหงอก อันนี้ป้าเบน เคย ล้างสีดำไปแล้ว แล้วก็ ฟอกสี ออกไปแล้ว เคยทำสีให้คุณลูกค้าไปสองครั้งแล้ว ตอนนี้ก็สีเริ่มเสมอแล้ว อันนี้ก็ จะ ใช้สีเบอริน่า A สิบเอ็ด ป้าเบนจะไม่เน้นป้ายจนหนาเตอะนะ เพราะว่าเคมีทับซ้อนมาก เคยลูกค้าเคยผ่านการยืดมาด้วยนะ เคยผ่านการยืด กัดสี ฟอกสีหลายครั้ง ทับไปทับมา แต่ก็ทำไปด้วยบำรุงไปด้วย ผมคุณลูกค้าเลยไม่เสีย ก็ตอนนี้ จะป้ายก็จะแผ่วๆหน่อยนะ อ่าทำไมคลิปนี้ถึงไม่สระ คือคุณลูกค้า สระมาแล้ว เมื่อวาน แล้วป้าเบนผสมสี แต่ป้าเบนไม่เอาตัวบำรุงใส่ เพราะว่าก็จะมี ไขมันจากเส้นผมของคุณลูกค้า ป้าเบนทิ้งไว้ สามสิบนาที ครึ่งชั่วโมงเนี่ย เรามาล้างออก ล้างออก ก็ไม่เน้นเกานะ ใช้ขยำขยำเอา ล้างให้จนน้ำเนี่ยไม่มีสีออกนะ ป้าเบนไม่ ได้ใช้แชมพูนะคะ แต่เน้นล้างนานมาก ไม่ไม่ใช้แชมพู ล้างจนไม่มีกลิ่น จนน้ำใส ขาวสะอาด แล้วป้าเบนจะ หมักด้วยทรีทเมนต์เคราติน หมักและลูด เพื่อให้นุ่ม เน้นสุดๆก็คือปลาย ปลายนี่ถึงขนาดแช่เลย เดี๋ยวดูนะจากผมแห้งๆอ่ะ ว่าจะลื่นเงาขนาดไหน ก็ อันนี้ป้าเบนใช้เวลาทำสิบห้านาทีนะ ที่ใส่เคราตินเนี่ยใช้เวลาทำสิบห้านาที ก็ลูดไป เรื่อยๆ อ่าคราวนี้เรามาดูตอนทำเสร็จแล้ว เงาโดยที่ป้าเบนไม่ต้องไม่ต้องพ่นนาโนไม่ต้องอบอบไอ้น้ำก็จะเงาเด้ง นี่คือสีที่ได้ เบอร์ลีน่า A สิบเอ็ด ป้าเบนใช้หลอดครึ่ง หัวนี้เพราะผมหนาแต่ไม่ยาวมากหัวนี้ใช้หลอดครึ่ง อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผสมตัวบำรุงไปใน น้ำยาเลยนะไม่ได้ผสมลงไปเลย เพราะอาศัยไขมันจากเส้นผมของคุณลูกค้า ก็เงาวิ้งได้เลยเด้ง